ครับเรามาดูนะครับถ้ากฎหมายไทยเกี่ยวกับ stalking นะครับมันจะมีกฎหมายคุ้มครองความเป็นส่วนตัวของผู้นะฮะถูกรบกวนโดยการ stalking ยังไงบ้างนะครับที่เราเรียนให้ทราบแล้วพฤติกรรม stalking เนี่ยนะครับมันยังไม่ลงมือทำร้ายอะไรเลยนะครับเป็นเพียงแต่ลักษณะของการนะครับติดตามกระทำการบางอย่างซ้ำๆกัน เช่น ส่งของขวัญนะครับ ส่งอะไรมาให้อยู่ตลอดนะครับ ส่งแล้วก็ส่งมาอีกนะครับ ติดตามดักรอหน้าบ้านนะครับ มีการติดตามไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ มีการเฝ้าดักรอ แค่เพียงการกระทำตรงจุดนี้นะครับ ตามกฎหมายของไทยเนี่ยนะครับ มันยังไม่ได้ถือว่าลงมือกระทำความผิดฐานใดที่เป็นฐานหลักเลยนะฮะเพราะมันยังไม่ได้ประทุษร้ายนะครับ ยังไม่ได้มีการนะครับกระทำการต่อชีวิตร่างกายนะ ถ้ามาดูความผิดต่อเสรีภาพนะครับ การกระทำความผิดต่อเสรีภาพนะฮะจะต้องมีการทำเพื่อนะฮะเพื่อให้ผู้ถูกกระทำนะครับ จำใจต้องกระทำการบางอย่าง หรือไม่กระทำการบางอย่าง หรือจำยอมต่อสิ่งใดนะฮะที่เรามาดูว่าแค่การส่งของเนี่ยนะฮะมาให้โดยที่ไม่ได้ต้องการเนี่ยนะฮะยังไม่ได้มีการลักษณะเข้าองค์ประกอบของการที่นะฮะทำให้ต้องจำยอมนะฮะหรือกระทำการใด ๆ เลยนะครับ เพียงแต่ว่ามาติดตามเฉยๆนะฮะกรณีนี้เนี่ยก็เป็นการยากที่จะปรับเข้าสู่องค์ประกอบความผิดตามกฎหมายของไทยนะครับ ในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยเรามี stalking law นะครับ เอาผิดทันทีนะครับ ในการแต่ต้องมีลักษณะว่าการกระทำซ้ำๆกันนะครับซ้ำๆ